ยินดีต้อนรับสู่สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลนาซ่าว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ตำบลนาซ่าว มีพื้นที่ 110.25 ตารางกิโลเมตร ห่างจากอำเภอเชียงคาน ไปทางทิศใต้ 8 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดเลย 40 กิโลเมตร จำนวนหมู่บ้านในเขตตำบลนาซ่าว มีทั้งหมด 15 หมู่บ้าน มีครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงจำนวน 2,950 ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น 9,250 คน รายได้เฉลี่ย 72,454 บาทต่อคนต่อปี การประกอบอาชีพ ครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ผลการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผลการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต 1. แต่งตั้งคณะทำงาน ระดับอำเภอ ตำบล 2. จัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนตามกระบวนงาน 5 ขั้นตอน 3. ดำเนินงานกระบวนการที่ 1 สร้างความเข้าใจร่วมกันในประเด็นความสำคัญของข้อมูล การนำไปใช้ประโยชน์ ความหมายของข้อมูล ความหมายของสารสนเทศ โดยมีตัวแทนจาก 15 หมู่บ้านเข้าร่วมประชุม 4. ดำเนินงานกระบวนการที่ 2 กำหนดความต้องการร่วมกัน ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือประกอบด้วย ข้อมูลจปท. ข้อมูลกชช2ค ข้อมูลอื่นๆ นำมาวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม CIA และวิเคราะห์ SWOT ร่วมกันทบทวนวิสัยทัศน์ของตำบล กำหนดความต้องการในการจัดทำสารสนเทศ เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน 2 ด้าน คือ 1. สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน 2. สารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ ร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการบริหารศูนย์ตำบลนาซ่าว และเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมดูแลศูนย์สารสนเทศ ร่วมกันกำหนดสถานที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โดยกำหนดใช้ศูนย์ กศน.ตำบลนาซ่าว เป็นสถานที่ตั้งศูนย์สารสนเทศตำบล 5. ดำเนินกระบวนการที่ 3 ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ โดยแบ่งหน้าที่รวบรวมข้อมูล จัดทำแผนภาพ แผ่นพับ ติดตั้งคอมพิวเตอร์ให้บริการข้อมูล คณะทำงานร่วมกันจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล นำปัญหาที่ได้จากการวิเคราะห์ เข้าปรับแผนงาน ประสานของงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินโครงการ กิจกรรมเชิงบูรณาการ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล จำนวน 6 โครงการ คือ 1. โครงการงานบุญประเพณีผีขนน้ำ บุญเดือน 6 ปีพุทธศักราช 2561 2. โครงการขบวนแห่ผีขนน้ำ เข้าร่วมงานดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ปีพุทธศักราช 2561 3. โครงการส่งขบวนผีขนน้ำ เข้าร่วมงานประเพณีออกพรรษา ปีพุทธศักราช 2561 4. โครงการการจัดงานวันผู้สูงอายุ ตำบลนาซ่าว 5. โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า 6. โครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ 6. ดำเนินกระบวนการที่ 4 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน 7. ดำเนินกระบวนการที่ 5 เผยแพร่บำรุงรักษา ปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ 1. มีตัวแทนของทุกหมู่บ้านเข้าร่วมในการดำเนินการทุกกระบวนงาน 2. มีหน่วยงานภาคีให้การสนับสนุนและเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลนาซ่าว สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ และงบประมาณในการดำเนินการตามแผนการพัฒนา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สนับสนุนสถานที่ในการจัดทำศูนย์สารสนเทศตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นำข้อมูลมาไว้ที่ศูนย์สารสนเทศ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นพี่เลี้ยง การนำสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ 1. เอกสารต่างๆของหมู่บ้านถูกรวบรวมไว้ที่ศูนย์สารสนเทศตำบล ทำให้ชาวบ้าน ประชาชน นักเรียน มีแหล่งศึกษาค้นคว้า 2. ศูนย์สารสนเทศของตำบลมีแหล่งสืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 3. มีไลน์กลุ่มสารสนเทศตำบลนาซ่าวในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของตำบล 4. มีเฟซบุ๊กของตำบลในการประชาสัมพันธ์ให้บุคคลภายนอกได้รับรู้ 5. การนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาและแก้ปัญหาของชุมชน ผลที่เกิดกับชุมชน 1. คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสุข ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตดีขึ้น 2. ข้อมูลจากแผนพัฒนาหมู่บ้าน ขับเคลื่อนเป็นกิจกรรม โครงการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลนาซ่าว ตั้งงบประมาณเพื่ออนุรักษ์ประเพณีผีขนน้ำไว้ เป็นต้น 3. ข้อมูลประวัติ วัฒนธรรม ประเพณีของตำบล ได้รับการถ่ายทอด 4. การจัดทำข้อมูลคลังความรู้ของตำบล ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้ข้อมูลในตำบลเกิดการรับรู้ในวงกว้าง 5. ชุมชนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย 6. ตำบลมีการจัดการความรู้เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาไว้ให้กับเยาวชน และผู้สนใจ